บายบาย ไม่มีรถหรูให้เธอขี่ มีแต่เก้าอี้ให้เธอนั่ง กับบ้านที่กำลังจะพัง สนใจมาสร้างอนาคตกับอ้ายมาผู้สาวสักหน่อย เออ โอ้ย นี่ครับนะ เอานี่ไอ้หนุ่มเสียงแหบสี่บักอย่างแซ่บ ขอรายงานตัวการกลับบ้านแล้วนะครับนะ ปุ้ย ผู้ใดครับ แก้บ่ แก้บ่ ไม่แก้ <laughs> โอ้ย หยอกครับ เขาเรียกว่าหยอกผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ อยู่บ้านนี้ละ ใครไม่แก้ผมแก้เองครับเนาะ แก้ของแก้ยาแก้ชาแก้หยังผมแก้หมดครับ <laughs> ไม่แก้อย่างเดียวคือแก้ตัวครับผม บ้าเชียว นี่ครับเนาะ โบดีแล้วครับ แก้เพื่อความมี เอ้า ใช่ แก้เพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะ จะบอกให้ จุ๊บจุ๊บ โอเคนะครับ วันนี้ผู้บ่าวมาสามเขาครับเนาะ ผัวเขาละไปไต้หวัน ส่วนตัวฉันละมาสามเขา โอ้ย โพดโพ น้ำตาจะไหลหลั่งครับเนาะ คุณต้องดูนะครับ คุณต้องดู ถ้าคุณไม่ดูวันนี้คุณจะเสียใจไปอีก 7-8 วัน ทำไมเหรอ เน็ตผมเบิดครับ <laughs> อายจังไร อายจังเลย อันนี้ครับเนาะ ฝากหน่อยครับเนาะ ฝากหน่อย ฝากหน่อย ฝากแม่ฮ้างกดไลค์ แม่หม้ายกดแชร์ แม่ลูกอ่อนกดติดตาม และแม่มึงก็ไม่ แม่มึงพะนะ โอ้ย โพดโพ และแม่ยกทั้งหลายแหละ อ้อนขออ้อนสักหน่อยครับเนาะ ไอ้หนุ่มเสียงแหบสี่บักอย่างแซ่บแห่งประเทศไทย ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเนาะ โอ้ โพดโพ รักหนูหน่อย รักหนูนิดนะ แต่ขอให้รักนานๆ บ้าอย่างสายัณห์สัญญาท่านกล่าวไว้ ครับ <laughs> สวัสดีผีเลียหี โอ้ย ผีเลียหัวครับผม